สวัสดีค่ะ ดิฉันเฟย์ AccRevo นะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมกับขั้นตอนการสมัครการใช้งาน AccRevo X นะคะ ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยค่ะ สามารถกดรับสิทธิ์การทดลองใช้งานฟรีได้ทุกฟีเจอร์ ภายในระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ จะมีขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คลิกที่สมาชิกและกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบอีเมลเพื่อยืนยันอีเมลก่อนเริ่มต้นใช้งาน ขั้นตอนที่สามค่ะ สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อย ทุกท่านก็สามารถกดสร้างบริษัทเพื่อเริ่มต้นการใช้งานได้ทันทีค่ะ และหากทุกท่านนะคะ มีปัญหาการใช้งานหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อทีมงานที่ AccRevo ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วคลิปต่อไปเรามีอะไรจะมาอัปเดตกันอีก กดติดตามไว้เลยนะคะ ใช้ AccRevo ก็ work ได้ทุกที่มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณสู่ดิจิตอลไปกับ AccRevo กันนะคะ